วิธีทำภาพคุกเข่าหน้าพระราชวังดุสิต เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini และกดค้นหา ถ้าเจอเว็บ Gemini ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วให้กดที่ไอคอนรูปบวกมุมล่างซ้าย จากนั้นคลิกอัปโหลดไฟล์ และเลือกรูปของคุณ และรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวง เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่งไปวางได้เลย จากนั้นคลิกตั้งค่า แล้วเลือกคำว่ารูปภาพ แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ เอ ไอ สักครู่ วิธีเซฟรูปภาพ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่รูป จะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพคุกเข่าหน้าพระราชวังดุสิต
ถ้าชอบทริคดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วมาทำภาพน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยพระพันปีหลวงครับ